เอ้า เจสซี่ ไปไหนเหรอ ไปเรียนวิชาวิทยาการคำนวณจ้า วิทยาการคำนวณคืออะไรเหรอ วิทยาการคำนวณเป็นรายวิชาพื้นฐานในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และเป็นระบบ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ และเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ไงล่ะ อ๋อ น่าสนุกจัง ขอไปเรียนด้วยนะ ได้ งั้นเราไปเรียนกัน ไปกันเลย